โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
นี่จีน่าอยู่ตรงไหน ไป
อันนี้ของใครคะหนูขับเอง
ไปเลยไปเลยขับเลยพี่ขับ
พ่อ
เลย
พ่อทำไมรถพ่อกากจังอ่ะ ผมอยากนั่งรถสปอร์ต
ขโมยเขามาขโมยเขามา
โอ้ผมอยากนั่งรถสปอร์ตครับพ่อ ขโมยก็ขโมยให้มันหรูๆหน่อยดูพ่อขโมยรถกากมาผมไม่อยากนั่งเนี่ย
เฮ้ยลูก นี่อยากนั่งแบบ
พี่พี่ไปที่ไหนกันนะครับ
โรงแรมคาสิโน
คาสิโนพ่อพ่อไปคาสิโนเร็ว
แลนแดงถูกไหม
อะไรนะครับ
แลนแดงถูกไหม
ใช่ครับพ่อ
แล้วทำไมเองมาอยู่กับพวกสาวๆอ่ะ
ผมชอบครับสาวๆลุมล้อมมันชุ่มชื่นหัวใจ
แบมมึงเอาพอประมาณนะแบมเพื่อนเอาพอประมาณนะ
ได้ชิตันอย่าไปเรียกอี
ว่าพ่อไม่ค่อยชอบสุงสิงกับใครนะตรงเลย
ใครนะครับ
แต่ว่าพ่อเองก็ไม่ชอบสุงสิงกับใครเฮ้ย
พ่อ คือก็มีเรื่องกันพ่อ
ชิบหายแล้ว
มันจะจบกันแล้วเนี่ย
หนูมันก็ดิ่งหนู
บวชกันเลยบวชกันเลย
เฮ้ยอย่าเพิ่งแหลมลูก นี่มานี่
น่ากลัว
ผมดาวฟันด้วยพ่อ พ่อพาผมไปฟัน
ทนได้ไงน่ะ
แบบโคตรจะเลิศอ่ะ
อุ้ยเก่งไปเปล่าวะ
เรามีสิบเอ็ดคน
อุ้ยยังไม่มีใครควักเลย แก๊งเขาหมากระเป๋าขนาดเนี้ยใคร ใครจะไปรังแกเราบ้าหรือเปล่าออกจะเชื่อง
เฮ้ยเฮ้ยงานฮึมงานฮึมเพื่อนเพื่อนเพื่อน
อันอันนี้ขอขออย่างหนึ่งได้ไหมอ่ะไปเปลี่ยนโลโก้แก๊งเป็นรูปหมาได้ไหม ผีเสื้อไม่น่าเหมาะ
เดี๋ยวมันจะเป็นภาพที่แบบว่า
แล้วตอนเล่นก็ใส่หน้ากากให้ได้ไหมอ่ะเพราะว่าหน้าโง่เกินไม่สะดวกที่จะเห็นหน้า ได้ไหมอ่ะ ตอบดีหัวเขียว
อยากให้เปลี่ยนโลโก้เหรอคะ
ไม่ไปเปลี่ยน
ถาม พี่ต๊อดก่อนนะคะว่าให้เปลี่ยนไหม
เกี่ยวอะไรอ่ะเกี่ยวอะไรอ่ะอันนี้เฟมิน่าหรือเปล่า
ใช่ค่ะเขาเขาเป็นคน
มาอ่ะไม่เกี่ยวเกี่ยวไม่มันเกี่ยวอะไรกันอันนี้เฟมิน่าไหมมันคนละคำถามมันคนละ point กันโหล เป็นงานปะเนี่ย มันไปลามอะไรถึงเสียไม่ได้เหรอเอ้ยอันนี้เสียไม่ได้เฟมิน่านะโหล
เอาแบบพอประมาณ
อ๋อโลโก้อันนี้พี่เขาเป็นคนคิดให้อะค่ะ
เฮ้ยมึงมึงเป็นเป้าวะ
ไม่อยู่ในวอ
พี่หยินพี่หยิน
ไม่อยู่ในวอ
เอพี
เป็นไหมเนี่ย
ขับอะไรของมึงว่า
ไปลามอะไรถึงเขาอะ
ไม่อยู่ใน
ไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนให้ได้ไหมไปเปลี่ยนเป็นรูปหมาได้ไหมไม่อยากเห็นแล้วมันหงุดหงิดตาแล้วก็ตอนเนี้ยมีหน้ากากในตัวไหมใส่หน้ากากให้หน่อย หน้าโง่เกินไปไม่อยากสบตา
ดีนะพ่อใส่หน้ากาก
ใส่หน้ากากเดี๋ยวนี้
พ่อใส่หน้ากากอยู่
ขอเชื่องเชื่องอ่ะเชื่องเชื่องอ่ะเป็นปะ
พ่อเขาพูดถึงพ่อเปล่าวะ
ไอ้หนู
เฮ้ยลูกเขาพูดถึงพ่อไหมนี่
พ่อไม่น่าโง่หรอกพ่อใส่หน้ากากแล้วครับ
ลามไปนู่นทีลามไป นี่ที มึงเป็นปะวะน้อง
ด่ากันแล้ว
เฮ้ย หรือว่า
สวยสวย
อันนี้อันนี้ขอขอพูดอีกอย่างหนึ่งนะหรือว่าที่อยู่ได้มาถึงทุกวันนี้เพราะว่าเลียตีนคนอื่นเนาะหรือยังไง
หนูไปเลียใครเหรอคะ
ก็มึงพูดมาเมื่อกี้เนี้ยโหล พูดไหม
เมื่อกี้พี่บอกว่าให้หนูไปเปลี่ยนโลโก้
มึงพูดทำไมมึงพูดทำไมมึงพูดทำไมอ่ะมึงเป็นงานไหมอ่ะ มึงพูดทำไม
เฮ้ยเพื่อน
แล้วพี่จะให้หนูเปลี่ยนได้ไงคะหนูไม่ได้มี
ด่ากันชิบหาย
ไปออกคำสั่งอะไรอย่างนั้นนะคะ
หญิงหญิงเนี่ย
คนอื่นตรงนี้มีแค่เบบี้กับเฟมิน่าโหล
เฮียเฮียจอน
น่ากลัวมากอ่ะ พี่นะคะอะไรพี่แบมไม่อยู่ในวอเดอร์พี่หยิน
มันเป็นไร
เฮ้ยไม่เป็นไรเขาไม่ตอบไม่เป็นไรแบมเรากลับแลนด์ดีกว่า
เออ
ปาปาปากลับแลนด์
ไม่เป็นงานเลยไม่เชื่องไม่อะไรเลยนะ ใส่หน้ากากให้กูด้วยละกัน หน้าโง่เกินไปกูไม่อยากคุยด้วย
โอ้โหโหดจัดพี่ นี่โหดจัด
ถ้าไม่พร้อมนะมึงก็ไปถอดสูทถอดอะไรอย่างงี้พวกกูเหมือนเดิม
ถอดเลย
เลยแม่หรือว่าถ้าไม่พร้อมยุบก็ได้นะจริงๆอ่ะ
เออพร้อมเสมอแค่สะกิดอ่ะ
ยุบก็ได้นะ
กูได้ตลอดอ่ะ
เนี่ยเราถึงที่ขนาดเนี้ยยังไม่รู้สึกสะกิดอะไรหน่อยเหรอต่ำต่ำอะไรเงี้ยต่ำมันอะไรเงี้ยอยากได้ไหม
ปาเพื่อนๆปาปาปา
เดินแรงเดินแรง
ไป
เดินแรง
สวยสวย
รอเขาพร้อมอ่ะไม่รู้จะพร้อมตอนไหน
น่าโน่นนะพร้อมปีหน้ามั้ง
ไปไปไปถอดชุดด้วยนะกูกูเห็นใส่ชุดแล้วเจอหน้ากูกระทืบอ่ะกระทืบอ่ะ
โอ้สุดสุดครับพี่สุดครับ
เมื่อกี้เสียงเจเธอร์นะ
หนูอยากให้พี่พร้อมเหมือนที่พี่เราพวกหนูค่ะพี่
โอ้ย
พ่อครับพ่อกลัวไหมครับพ่อ
ผมปากหอมคอเกิน
พ่อไม่กลัวอะไรเลย
ว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ผู้หญิงจะจบกันแล้วนะครับพ่อ
อุ้ยไข่ติมค่ะไข่ติม
ไม่พลาดพิงไปนู่นไปนี่
อยากให้มีการพาดพิงถึงบุคคลที่สามสี่ห้า
ไม่
ไม่ได้ค่ะ
ไอติมขอฟรี
ไม่ได้ค่ะ
พ่อชอบเหลือเกินเวลาผู้หญิงตีกันอะ
พ่อ ถ้า ตีกันพ่อเชียร์ใครครับพ่อ
ก็คนละแก๊ง
มันเรียตีนเนี่ยมันเรียมัน
อะไรนะครับ
พี่เห็นเป็นพี่ของพ่อก็เคยเล่นแก๊งอยู่ด้วยกันมา
แล้วพ่อเชียร์ใครครับพ่อสองแก๊งนั้นน่ะ
อ่ะ พ่อก็เชียร์แก๊งที่มีพี่หยินอะ
อีสัตว์มึงก็ด่า
อะไรนะครับ
นั้นอีเหี้ยกู
พ่อเชียร์แก๊งที่มีพี่หญิงไง
กูไปไม่เป็นเลยตอนแรก
เอา มันเป็นแก๊งผู้หญิงสองแก๊งแล้วพ่อ
พี่หยินพี่หยิน
อ๋อ
เหมือนลูกฟังไม่รู้เรื่องอะรู้เลยเบิ้งเลย
เอาพ่อนั่นแหละพูดไม่รู้เรื่องครับ ผมมาฟังรู้เรื่องพ่อพูดเบาๆเนี่ย